สวัสดีจ้าทุกคน มาปิ้งซี้นไก่พี่น้อง ปิ้งอกไก่ ทีแรกว่าสิออกไปซื้อลาบเลย โอ้ย ขี้คร้านออกไปนะ ก็เลยว่าเอาซี้นไก่มาปิ้ง ลูกก็ได้กินนำพร้อม ว่าสิปิ้งแต่อันนี้ให้ลูก แล้วตัวเองสิไปซื้อลาบกิน กินนำลูกนี่ก็ยามันหลายอยู่ แล้วก็สิตำถั่วพี่น้องเอ้ย นี่ ตำหมากถั่วกินพอเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังมากมาย ตำถั่วพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่แหละ โทรศัพท์นี่ นี่อยากตอบคอมเมนต์คนนี้น้อยหนึ่งอ่ะพี่น้อง คอมเมนต์มา ความคิดของเรา มีเงินก็กินเหล้ากินเบียร์ กินเป็นบางเวลา บ่ได้กินทุกมื้อ บ่เก็บไว้เพื่อรักษาลูก โอ้ย เงินหน่อยบ่หลาย มันบ่พอสิได้เก็บได้กำดอก ใช้หนี้เขาก่อน ไม่เป็นอิหยังนี่ เป็นผู้หญิงกินเหล้ากินเบียร์กินทั่วโลก ผู้หญิงบ่มีแต่ข่อย อิหยังนี่ รักษาศีลห้า โอ้ย บ่ได้เด้อ ตัวนี้เด้อ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้แท้ๆ อิหยังนี่ จะดี จะดีมากนะ ว่าสิซะ รักษาศีลห้าได้จะดีมาก บ่ได้ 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 ยังบ่ได้เด้อ ตอบก่อน ยังไง ตอบโต้ FC ตอบเป็นบางเวลา ตอบเป็นบางคอมเมนต์ เขาอันเว้าใส่เฮาแฮงเกินไป เฮาก็ตอบเนาะ ตัวนี้เนาะ ก็ผ่านไป ว่าซั่นจ้ะ อยู่เฉยๆก็ผ่านไป บางครั้งมันก็บ่อยากอยู่เฉย บางครั้งก็อยากตอบบ้าง เฮาก็มีปาก มีคอ มีหัวจิตหัวใจเนาะ เห็นทุกช่อง โดนหมด ถ้าอยากได้ยอดวิวก็อดทน อันนี้ก็บางครั้งก็ความอดทนยอดวิวเด้อ บางเทื่อเฮาอยู่เมาะๆแมะๆ เมาะๆแมะๆ ก็ยังเว้าได้ ก็ยังเว้าได้ คนคือว่าถือศีลห้าบ่ได้หั้นแหละพี่น้องเนาะ อดทนบ่ได้ บ่มีความอดทน ถึงด้านตัวนี้เด้อ รุนแรงมาก เฮาก็อยากแรงตอบก็แรงเป็นบางครั้งว่าซั่นซะ บางครั้งก็เว้า บางเทื่อขี้ดุก็เว้า บางครั้งขี้คร้าน เม้นมาเทื่อ เอากดอ่านแล้วก็อยากฮู้อะนะ แล้วก็เซย แล้วก็บ่ตอบ แล้วแต่อารมณ์พร้อม เวลากินเหล้ากินเบียร์ก็พูดแรง อันนี้บ่เกี่ยวกับกินเหล้ากินเบียร์หรือพูดแรง เกี่ยวกับสันดานคนเม้นเด้อ อ่ะ พอแล้ว ตอบ บ่อยากตอบหลาย ตอบแต่คนเดียวนี่ เกี่ยวกินเหล้ากินเบียร์ดอก กินเบียร์ดำขวดสองขวดนะ ความสุขของข้อยเล็กๆน้อยๆ ข้อยบ่ได้ไปกินทางใด เป็นเฮือนในซาน เสรีบีหัวทางใด เนาะ เจ้าดีก็ดีซะ ข้อยบ่เคยดี ข้อยเป็นคนดี บอกหลายเทื่อแล้ว ดีบ่ได้ดอก ศีล 5 คันข้อยเฮ็ดได้นะ ข้อยไปอยู่วัดแล้ว ข้อยยังอยากกินเหล้า ยังอยากกินเบียร์ ยังอยากสังสรรค์เป็นบางเวลา บ่ได้กินตลอด และทุกคนก็บ่ได้มีแต่ข้อยว่าซั่นซะ เบิดโลกใบนี้นะ เฮิงกินเทื่อ เย็นกับแม่น้อย ดำขวดสองขวด พอได้แอ่นได้ลมกันแล้วก็ยา มากินจนว่าหัวปากหัวไถไป เฮิงกินครั้งหนึ่ง มีบ้าง แต่บ่ให้กินเลยอะ มันบ่ได้ดอก คนมันเคยกินจั่งซั้น คนมันเคยกินก็กิน เฮิงกินเทื่อ มันกินกระดักกระโดะ กินต้องเบิ่งกำลังตัวเอง มีเงินเหลือพอเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบ่ ไปหาหมดหาหมอกะ โอ้ พอลูกข้อยมันดีขึ้นเลยนะ ข้อยเบิ่ง จักแล้วซุมเจ้าเบิ่ง เด็กน้อยบางครั้งมันอยากฮ้าย เวลามันเบิ่งหั้นเบิ่งนี่ หรือว่ามันอันนั้น มันก็มีฮ้องกีกกากของธรรมดา เด็กน้อยก็มีฮ้องมีไห้แหละซุมเจ้าเอ้ย เลี้ยงเด็ก มันบ่ลูกหลานแม่เฒ่าจี้ก็คือกัน มันอยากฮ้องกากอีกยังฮ้อง ผู้ปกติ ผู้บ่แม่นอันนะ ผู้บ่เป็นเมฆเลย เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนี่ แต่ละคนเลี้ยงบ่ได้คือกันเลยพี่น้องเอ้ย เปรียบเทียบก็บ่ได้ เปรียบเทียบหลายก็บ่ได้มาเลี้ยงนำ ข้อยเลี้ยงเอง เลี้ยงผู้เดียวคือเก่า เลี้ยงเองคือเก่า เว้าหลายก็ได้ กินเหล้ากินเบียร์ก็กินแหน่แหละเนาะ มนุษย์ แล้วแต่คนชอบเด้อนี่เด้อ คันว่าคนมักกินมักดื่มน่ะ เฮิงๆ เขามีบ้างแหละ สังสรรค์กิน กินกันน่ะ มีอยู่แล้ว เปรียบเทียบกันบ่ได้ดอก ทุกคนกินตัวนี้นะ สิมาเปรียบเทียบให้ข้อยไปถือศีลห้า บ่กินเหล้า บ่กินยา บ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ข้อยเฮ็ดบ่ได้เด้อ ข้อยยังเฮ็ดบ่ได้ อันนี้ยอมแหละ สิเป็นเอื้อย เป็นอิหยัง เป็นป้า เป็นลุง บอกเม่นมาก็บ่ฮู้ ข้อยเฮ็ดบ่ได้ ให้ฆ่าตัด อันน่ะ อันยังบ่ทันละ อันนั้น คันข้อยบ่ฆ่าบ่หยัง ข้อยก็บ่ได้กินมัน ลูกข้อยก็บ่ได้กิน บางครั้งข้อยก็อยากกินของสดๆ ของอิหยังบ่แซ่บ มันปากนำคอข้อยนี่แหละ ผู้ใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดซะ เฮ็ดโลด บ่ได้ว่ากันอันนี้ เฮ็ดได้ก็เฮ็ด ดี ยินดีนำ ดีใจนำ เฮ็ดได้ ข้อยสิเฮ็ดบ่ได้เด้อเจ้าเอ้ย เว้าตามตรงเลย เฮ็ดบ่ได้ มาถือศีล 5 ศีล 8 นี่ ไปอยู่วัดนะ คือจางวะ อีกจักหน่อย ไปใส่น้ำสิเค็มใส่นี่ สุกแน่แล้วบ่ลูก คันไฟมันอันผ่อนเนี่ยก็เอาลงลุ่ม โอ้ยล่ะ เขาออกไปซื้อลาบไปดอก แล้ว เอาเพียงมากมายกับชีวิต กินยังก็อิ่มเบิด ใครบ่กินก็แล้วแต่ท่าน ก็ดีใจนำ ประหยัด ข้อยเห็นคอมเมนต์อันหนึ่ง ข้อยมักคอมเมนต์ลาวอยู่ได้ แต่ว่าข้อยเฮ็ดบ่ได้ดอกอะ คอมเมนต์อันน่ะ ข้อยเห็นเมนต์อยู่ในช่องแม่น้อยนะ มันยาวดอกเลยแบบ เกี่ยวกับเตาฟืนเตาไฟเนี่ยเนาะ ว่าอันคนเฮาเฮ็ดกับข้าวเป็นเวลาเวลานะ เฮ็ดกับข้าวตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงนะ เฮ็ดตอนเช้าเพื่อตอนเที่ยง แต่ก็ <laughs> ข้อยปฏิบัติบ่ได้ดอก เบิ่งคักอยู่ละเว้า มันก็สิเฮ็ดให้ประหยัดหั้นนะ โอ้ย เฮ็ดบ่ได้ เว้าซื่อๆ เราเฮ็ดได้ แบบเตาฮ้อนอยู่ตลอดเวลากะเฮือนกะ ความหมายของลาวคือ เฮือนซานลานแป้นกะ เกิดความฮ้อนฮนบ่อีสังเนี่ยนะ บ่อยู่เย็นบ่เป็นสุขบ่อีสัง จัก ข้อยก็อยู่เย็นเป็นสุขอยู่กับลูกข้อย หาหมู่คู่มาก็เฮ็ดกินหั้นแหละ ยามใดก็เฮ็ดนะ คำโบราณเขาถือเนาะ แล้วแต่คนถืออันนั้นเนาะ ข้อยบ่ถือนะ หมู่คู่ออกมายามใดก็เฮ็ดกินโลด อยากยามใดก็เฮ็ดกินซี้นะ ไปถือให้มันหนักมันซีเรียส สุกแน่แล้วบ่ลูก
สุกแน่แล้ว
สุกแน่แล้วกัน แต่งพาข้าวเด้อ ข้าวกินน้ำแต่สวยเลย เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้ก็คือบ่ได้ ผู้ใดเฮ็ดได้ก็ยินดีนำ ผู้ใดเฮ็ดบ่ได้ สุกแล้วบ่ลูก เบิ่ง ยัง เอาแหมๆ ก่อน โอ้ ตำถั่วมันสิบ่คายเครื่องบ่ คนหล่อมาแล้วพี่น้องเด้อ โอ้ คนหล่อเขาหิวข้าวแล้ว ตำบักถั่วลูก อันนะ คอมเมนต์ใดที่เม้นไร้สาระแฮง ที่บ่เกี่ยวกับข้อย หรือว่าเว้าเกินเหตุว่าซั่นจ้ะ ข้อยสิลบถิ่มเด้อ หนึ่งว่าบ่เกี่ยวกับข้อย เอาคน บุคคล หนึ่ง สอง สาม เข้ามา ตอนในคลิปข้อย ข้อยสิลบถิ่ม เว้าลามกอนาจาร เว้าเกินกว่าเหตุ ลบถิ่ม มืดปะจ๊ะ ใส่แมวใส่ เอาเมียวเมียว มันหมักเลย สิให้เบิ่งนี่ หอบติบข้าวแล้วหิวแฮงนี่
เจ้า
หอบติบข้าวแล้ว เออ จักหน่อยได้กิน จักหน่อยสุก หิวแฮงเลยลูก หิวแฮงเลย หิวแฮงกับพ่อซะลุงเอ้ย ไป น้องหอบติบข้าวเลยนี่ หอบติบข้าวหวนเลย
แล้วมันสุกแล้ว
สุกแล้วลูกเอ้ย
มันใหม่
เออ ใส่จานซะ พอแล้ว หิวแฮงละ หิว หิว บ๊ายบาย เอื้อยเอ้ย หิว โอ้ย ยังบ่เหลืองคักซ้ำ ตัวนี้ยังขาวอยู่ ปิ้งอีกก็ได้ เอา ฮ้อน ฮ้อนลูก ไป ค้างอีกจักหน่อย ค้างอีกจักหน่อย
สบายดีจ้าป้าลุง <laughs>
เอานั่น เอาติบพาติบข้าวมา ค่อยๆ
อ้าว มันฮ้อน
มันฮ้อน เบิ่งแม่เฮ็ดให้ มาทุกคนกินข้าว ข้าวลูก
มันฮ้อนเนี่ย
มา แม่เฮ็ดให้ แมวกับอาหารกับ
เต็มจาน
ต้องเป็นแนวนี้เนาะ แมวนี่เนาะ อาหารเทให้กิน บ่ไปกินให้มันอิ่ม
มันเบื่อบ่เป็นหยัง
กินแม่ตำบักถั่วจ้ำน้ำมันเดียว หิวข้าวแฮงเนาะแม่เนาะ สวยเลย เออ เอามาลูก ใส่ข้าวนำ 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 ยำละ นั่งกินข้าวไปนะ
คุณ คุณ คุณนะ
ต้องให้มันดอกลูก ยำ
แนมบ่เห็นเลย
แซ่บนำเมกเนาะ กินขนาดลูกชายข่อย
ด้านนี้แห้ง ด้านนี้บ่แห้ง
ไปเลยเด้อพี่น้อง คลิปนี้ยังจักไหลเสียงแมว ทางกินข้าวต่อก่อน